โอเค สตาร์ท โอเค สวัสดีครับผมนั่นนะครับที่อยู่กับผมเองวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ในเรื่องแดนตำนานจากฟากฟ้า chapter 2กิ่งไม้กับสายธาร ก็ไม่มีอะไรมาก นี่มาดูเครดิตได้เล่นกัน นะก็ประมาณนี้ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลย โอเค คำเตือนเนื่องจากเกมที่มีเป็นหลายๆตอนหากคุณยังไม่ได้เล่น chapter 1มาก่อนอาจจะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นและตัวเกมจะเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆหรือการผ่านด่านต่างๆจะต้องอ้างอิง เนื้อหาในตอนแรก หากคุณยังไม่เคยเล่นมาก่อนคุณอาจจะไม่สามารถผ่านด่านต่างๆได้โอเค ทำไมนะ ไม่มีคนพูดมากมายแต่ฉันกลับไม่ได้ยิน หูหนวกไง เขียใจหมดเลย เอาแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆสินะ มันจะรู้สึกกดดันอยู่แต่น้อยลงนิดๆหน่อยๆโอเค นี่ สปีกเกอร์โอ้โห นี่โคตรดังเลย อันนี้ก็ เราจากภาคที่แล้วนะครับ โดนว่าทางที่เราเคยมาจะไม่มี มันกดได้เหรอ เพิ่งรู้นะ เอ้า มันไม่กด อันนี้มันคุ้นๆแฮะ นั่นสิ ไม่มีสินะ โอเคไม่มีอะไร ประกาศคุณอยู่ในพื้นที่ล่าสัตว์ หากไม่ต้องการล่ากรุณาอย่าทำตัวเหมือนสัตว์ ด้วยความหวังดีจากสมาคมฮันติ้งคลับ ปลกรุณาให้เกียรติต้นไม้กับแม่น้ำที่นี่ด้วยห้ามตัดไม้ฉี่ลงน้ำแค่นั้นแหละอย่าว่าไม่เตือน โอเค คุณอยู่ที่นี่ในสร้างวิหาร เมืองศิลายาวทุ่ง สายรุ้ง โอเค นี่น่าจะเป็นทางเหมือง นี่ก็ สร้างวิหาร ข้างหน้าหรือเปล่า เอาล่ะนะนี่ก็มาลูกอ่อนแล้วไล่เวทกันตรงนี้แหละ โอเคได้มาเลย นี่เนี่ยเอาแล้วนะตอนนี้ก็เรียบร้อย ก็นะ ตั้งแต่ตื่นมาก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่นาหวังว่าฮะพวกสมาคมฮันติ้งคลับจะ ให้กินอะไรบ้างสินะ ก่อนเข้าประตูเรื่องกันเลยดีกว่า พิซซ่าอยู่นะ ส่งพิซซ่าครับจะให้วางตรงไหนดีครับสมาคมฮันติ้งคลับถูกต้องนะครับเดี๋ยวเช้ากินฟรีไม่ต้องห่วงครับผมกินด้วยนะ จะเอาฮาแค่ไหนแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยฮะอย่างที่เทพผู้ชี้ทางเคยพูดเอาไว้เอาละจากนี้ต้องขอรบกวนคนที่นี่เลยล่ะ โอเคใส่หม้อแกง นี่เนี่ย มีประกาศเลยเขียนด้วย สำหรับผู้ที่หลงป่าหรือนักตื่นทางที่หา ไม่ได้ในบริเวณนี้สามารถใช้ที่นี่ค้างคืนได้และมีอาหารอยู่ต้องต่อไปด้วยความเป็นห่วงสมาคมฮันติ้งคลับเพราะเราถ้าเป็นนางจอมเวทไข่ดาวมาพักที่นี่แล้วก็จะไม่อนุญาต และที่นี่ก็ไม่มีของกินให้เธอด้วยเชิญกลับไปเชือดน้องกวางกินนั่นดีกว่า นี่หัวหน้ากิวยังไม่หายโกรธเรื่องที่ฉันเคย ไปช่วยน้องกวางตัวนั้นอีกเหรอ นั่นมันเรื่องตั้งแต่เด็กเลยนะ <coughs> มีอะไรบ้าง นี่ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ ของกินทั้งหมดคงอยู่ที่นี่สินะ จานพวกนี้จำเป็น ห้องถังเก็บเนื้อนี่น่าแปลกที่ไม่เคยมีกะตู้เย็นเลย นี่เหมือนจะไม่มีเวทมาเกี่ยวข้องนะแต่ถุงกระสอบทรายด้านนอกดูชื้นๆสงสัยจะไม่ทำให้ถังเย็นนะ ชีสนี่นาจะไม่อร่อยขึ้น ซอสปรุงของที่ขาดไม่ได้เลย แผ่น ลาซานญ่าน่าจะใช้ทำอะไรได้ โอเคคงไม่มีแล้วนะ เอาละของครบแล้วได้เวลาทำอาหารแล้ว คั่ว เนี่ย เดี๋ยวก่อน สัตว์เลย มันมีเมาส์โมเมนต์ เว้ยกูอะไรไม่ได้เลย เชี่ยกูจะมาเสียเวลากับการทำอาหารไม่ได้นะ เอ้ยเร็วสิ ไอ้ ขั้วสิฟ้า เนี่ย อ๋อไม่ไอ้เหี้ยไม่ต้อง กูงงตั้งนาน อ่ะ กูก็งงตั้งนาน เฮ้ย นี่ไหน ปรับแอะใน เพื่อความว่าจะต้องรอ30 นาทีแล้วลดเหลือ3 นาที จะเหมือนหนูใช่ไหมมันทำให้เลย ทำอะไรค่าในเวลานี้ ยังอยู่ เควสนี่ใครจับงูเป็น ช่วยไปจับงูที่ถ้ำใกล้เหมืองหน่อยพี่ เอกฮาร์ดแกขอให้ชวนนะ มีแพะหลงป่าเข้าเมืองไปต่อความเร็วเลยใครจับได้ก็ใครมีรางวัลให้แต่ระวังโดนมันเลียด้วยล่ะ เรื่องลุกมาเลยน่าจะไปต่อดีกว่า เฮ้ยสิไม่เอ่ยไม่ได้สายจะมาบ้านแล้วนะ ดึกนะ หายไปไหน เอาละหน้าไม้มายิงเล่นค่ายเวลาดีกว่า หรือเปล่า เฮ้ย มันดึงยากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ก็ใส่ เฮ้ย เฮ้ย ฮะเข้ากลางเลยเหรอ อ่ะยังง่ายขึ้นเลยเนี่ย เฮ้ยอ่ะ โอ้เข้ากลางไม่ใช่นี่แหละ วิธีการล่าสัตว์ ล่าสัตว์ ไม่ต้องไประวังตาย เคยไปที่ต่างๆนี่นะ คอฟบอยเลิฟคำสาปอะไรอะไรวะ ว้าเล่มแรกไม่มีอะไรเลยเนี่ยดีจัง คุณปู่ต้นไม้ ผู้รากงอกเงินอยู่เหนือพื้นป่าแห่งนี้เขาดูเป็นคนทำอะไรช้าๆไม่ค่อยว่องไวแต่คนหนึ่งที่อยู่ป่าแห่งนี้มานานแล้วและมีเรื่องเล่ามากมายอย่าง คุณยายนั้นตกอยู่ในสายธารที่ไหลหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่และเป็นผู้ใจดีอ้อมโอบอารีในป่าแห่งนี้ แต่ความรู้สึกมันทำให้ตา แก่ใบร่วงไม่ชอบและไม่ค่อยมาพบหน้าบ่อยนัก แต่ถึงจะตาแต่แค่ไหนก็เถอะคุณยายมอบให้ทุกครั้ง ตุ๊กตาสามสีคนแก่